ทางน้องชายเฮาก่อน คือหอมมาแต่ไกลแท้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີນ້ອງສອນ.
ສະບາຍດີ.
ຫ້ວຍ ເຮັດຫຍັງນີ້ຄືຫອມແທ້?
ແກງໜູ.
ແກງໜູ.
ໂດຍ.
ປ້າ ກິນໜູແຕ່ເຊົ້າແທ້ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໜູບໍ່ໃຫ້ກິນຍາມກາງຄືນແລ້ວຫວາ ໃຜຊິກິນກາງເວັນ.
<laughs>
ເປັນຫຍັງຄືໂທຫາຄືບໍ່ໄດ້ມື້ເຊົ້ານີ້ ເປັນໃດ?
ໂທລະສັບຂ້ອຍມັນເພສອງສາມມື້ນີ້ແລ້ວ.
ເອົ້າ.
ຄືຂ້ອຍຫຼິ້ນໂທລະສັບໝູ່ຂ້ອຍ ໝູ່ຂ້ອຍໃຫ້ຢືມຈັກໜ້ອຍລາວ.
ອໍ ມັນເປັນຈັ່ງໃດ ມັນເພຈັ່ງໃດ ມັນໃຊ້ບໍ່ໄດ້ເລີຍບໍ່?
ມັນອອກສີ.
ມັນອອກສີ.
ໂດຍ.
ໃຊ້ເບິ່ງ ເບິ່ງຫາ ຕົວໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຜູ້ຄົນຕວດຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພີ່ ໂອ້ ກໍໄດ້ ນີ້. ເປີດປະຕູອາຊາ ຄວັນຂະໂຍງມາແຕ່ຫ້ອງຄົວ ກິ່ນໂຊຍມາ ຫອມຫຸຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທາງນ້ອງຊາຍເຮົາກຳລັງເຮັດພິສັງຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ເຊົ້າແຕ່ເຊຍ ກຳລັງຊິຍ່າງໄປເບິ່ງຊ່າງເຮືອນນ້ອງຈຽງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພິ່ນເຮັດຮອດຂັ້ນຕອນແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງ ມື້ວານນີ້ເພິ່ນພັກເນາະ ເພາະວ່າເປັນມື້ທີ່ສົ່ງສະການເນາະ ຄົນຕາຍຢູ່ໃນບ້ານເນາະ. ວັນນີ້ກະມາແວ່ເບິ່ງທາງນ້ອງຊາຍເຮົາກ່ອນ ຄືຫອມມາແຕ່ໄກແທ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ຍ
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີນ້ອງສອນ.
ສະບາຍດີ.
ຫ້ວຍ ເຮັດຫຍັງນີ້ຄືຫອມແທ້?
ແກງໜູ.
ແກງໜູ.
ໂດຍ.
ປ້າ ກິນໜູແຕ່ເຊົ້າແທ້ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໜູບໍ່ໃຫ້ກິນຍາມກາງຄືນແລ້ວຫວາ ໃຜຊິກິນກາງເວັນ. <laughs> ໂອ້ ໄດ້ມາໃສໜູນີ້? ປ້າໂທ້ ໜູຍາມນີ້ແຊບເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໃສ່ກັບ
ມັນ ຖືກກັບບໍ່? ໂອ້ ໄປການບໍ່ມື້ຄືນ ໄປຢາມກາງຄືນບໍ່?
ບໍ່ ໄປຢູ່ເຮືອນໝູ່.
ອໍ ໄປຖືກກັບເນາະ.
ໂດຍ. ໃສ່ອາມຽນໄວ້ເດ້.
ໂອ້ ໃສ່ອາມຽນໄວ້.
ໂດຍ.
ຄັກແລ້ວນີ້ເນາະ ກິນຜູ້ດຽວບໍ່?
ໂດຍ.
ປາດໂທ້
ກິນແຫຼະ.
ແຊບເດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເປັນຫຍັງຄືໂທຫາຄືບໍ່ໄດ້ມື້ເຊົ້ານີ້ ເປັນໃດ?
ໂທລະສັບຂ້ອຍມັນເພສອງສາມມື້ນີ້ແລ້ວ.
ເອົ້າ.
ຄືຂ້ອຍຫຼິ້ນໂທລະສັບໝູ່ຂ້ອຍ ໝູ່ຂ້ອຍໃຫ້ຢືມຈັກໜ້ອຍລາວກໍໄປເອົາ.
ອໍ ມັນເປັນຈັ່ງໃດ ມັນເພຈັ່ງໃດ ມັນໃຊ້ບໍ່ໄດ້ເລີຍບໍ່?
ມັນອອກສີ.
ມັນອອກສີ.
ໂດຍ.
ໃຊ້ເບິ່ງ ເບິ່ງຫາ ຕົວໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຜູ້ຄົນຕວດຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພີ່ ໂອ້ ກໍໄດ້ ນີ້.
ນີ້ເປັນນີ້.
ອໍ ບໍ່ເຫັນຫຍັງເລີຍນີ້.
ໂດຍ.
ຕາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ สัมผัสหยังก็บ่ได้บ่เห็นหน้าเห็นหลังเลยนี่พี่น้องมือนี่คือเลยเห็นแต่เส้นอ๋ออันนี้เป็นหน้าจอ
โดย
หน้าจอมันแตกโอ้ยมันแตกดอกมันอาจจะช็อตนะ
ยันมันช็อก
เออมันช็อตแต่มันมัดนะพี่น้องมันช็อตตะกี้ของข่อยเคยเป็นแต่เราไปเปลี่ยนให้ช่างมันแก้เปลี่ยนเบิ่งอันนั้นเคยได้หยังมาแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม โดย
มันโอ้ยพี่น้องเอ้ยตายแล้วบาดนี้ขี้ลายแห่งตืมต้นมิ้นบาดนี้เนาะ
โดย
โอ้ยสอนเอ้ย
ยามันละมีอันนี้มีเงินปีหน้าจึงแป้ง
ตาย เออถอนมันบ่ได้ติ
โดย
ถอนมันก็จะเก็บเงินแหงมาเสียเงินตืมบาทนี่เออแต่จะ FC ปาลุงภาษีติดต่อหาได้บาทนี่ฮับก็บ่ได้บ่บ่ฮู้หม้องฮับแล้วเนาะ
จักหับวันใดบ่เห็นหุ่งซ้ำ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์น้องสอนแจ็คสมอลเล่แหละเรียบร้อยเนาะมันมัดเองมันเลยเมื่อกี้ของขอยเคยเป็นยูซีมันก็เป็นเลยนะ
โดย
โทรศัพท์เครื่องเก่าข่อยนะแล้วเปลี่ยนหน้าจอก็โอ้แพงเติบได้นี่เปลี่ยนหน้าจอก็ได้
แพงละ
ตัวหน้าจอนี่มันสำคัญเลยพี่น้องหลายแสนเติบได้นี่บ่ต่ำและ500,000นี่
500,000
อ๋อ
700,000หันหน้านั้นหน้าของแท้ของปลอมมัน
อืม อืม
ของปลอม500,000
อืมอ๋อ
วาสนาเฮามันบ่ให้ใช้นะโทรศัพท์นะ
อ่า
ให้เบิ่งหมู่ซื่อๆ
ไปจอบเงินข้อบางหมู่เสียแล้วบาทนี่เนาะ
โดย
โทรศัพท์นี่เป็นของแม่ใจดีมันซื้อให้พี่น้องแต่เริ่มรู้จักน้องสอนแรกๆพุ่นล่ะพี่น้องเลยเนาะก็คือการช่วยเหลือน้องเพิ่นครั้งแรกก็คือนี่แหละพี่น้องเลยเนาะซื้อโทรศัพท์ให้บุญเป็นคนซื้อให้เป็นสะพานบุญให้กับแม่ใจดีเนาะแม่เป็นคนไทยอยู่ทางต่างประเทศพุ่นล่ะพี่น้องเลยเนาะ
โดย
อ๋อได้ประมาณจักเดือนแล้วเนาะได้บ่6-7 เดือนเนาะประมาณเนาะ
ส่ำนั้น
ช่วงมหาเจ้าตอนน่ะ
อันนี้เดือน 10 12แล้ว
ซื้อก่อนสงกรานต์บ่เนาะก่อนนี่เด้เนาะ
เดือน2วะแต่อายเขามาหาอายข้อย
เข้าปีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
นี่อีก2 เดือนนี่แม่นปีแล้วเนาะ
โดยประมาณได้แต่8 เดือน9 เดือน
อืม แล้วสาดบาดพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์แตก เฮ็ดหยังบ่ได้
มันบ่ได้แตกมันเสีย
เออมัน บ่ได้แตกพี่น้องเอ้ยมันบ่ได้แตกมันช็อตเองเลยนะเนาะมันมัด
มันเสียซื่อๆมันแตกค่อยลิ้นบ่ได้มันแตกหมดดาว
มันช็อตพี่น้องเอ้ยสากแบตสากหยังเข้าอยู่เนาะ
เข้าเลย <laughs> มีแต่มันสดหน้าซื่อ
แต่ว่ามัน ตัวหน้าปัดมันบ่เห็นหุ่งพี่น้องเอ้ย
ๆโดย
ตาบอดเลย โทรศัพท์ตาบอดละบาดนี้ตายคัก
<laughs>
งานเข้าน้องสอนละบาดนี้พี่น้องเอ้ย วาสนาเพิ่งอีกแล้วนี่
บุญอ้ายว่าถึงน้องลา เพกว่าเป็นหยังแล้วเมียนอีก
มีเวลาเราสัมผัสมันไปอยู่เนาะ มันเลื่อนอยู่แต่บ่เห็นหุ่งนะพี่น้องเอ้ย
ไป บ่เห็นหุ่งเพราะว่ามันนั่นสดอยู่
อ๋อ เด้สบายเนาะมีเงินไปแปลงอยู่บ่
อย่าแหละมีเงินก็เมียนอยู่ทงนี่แหละเมียนอยู่ในเฮือนก็แล้ว
โอ้ยมื้อใดสิกลมันจ้ะ
ข้อยก็ยืมโทรศัพท์หมู่ข้อยนี่ยันสมายโทรมา
ไอ้ มื้อใดสิกลมันน่ะ คิดว่า
มือใดยังงอแฮง
ตอนนี้ไปส่งแฮงหมู่อยู่บ่
ตอนแรกก็ไปประมาณ1 โมง คนมื้ออื่นจังก็ขึ้น
กะว่า เดือนใดคิดว่าเนาะมันเจ้านี่
มันเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ
เนาะ
เดือนหนึ่ง อันนี้เดือน12เนาะเดือนหนึ่ง เดือนสองหมดแล้วเนาะ
โดย
เดือนสองหมดแล้ว เพราะว่าน้องเพิ่นอาจจะถอนมันอีกประมาณ อีก ให้มันห่างเดือนหนึ่งหั้นนะพี่น้องพอดีเป็นเดือนสองเดือนกุมภา
โดย โดย
ช่วงหนาวๆเนาะ
โดย
14 กุมภาวันวาเลนไทน์รู้อยู่บ่
โดย
รู้จักบ่14 กุมภา
รู้จัก
เพิ่นเป็นมื้อหยัง
มือยัง
เอ้า14 กุมภานี่วันที่14 กุมภานี่มื้อหยัง
บ่ฮู้
วันหยังเจ้า
วันจันทร์ วันหยัง
เพิ่นเอิ้นว่าวัน14 กุมภานี่แม่น วันแห่งความรัก ผู้บ่าวผู้สาว ซื้อดอกไม้กุหลาบให้กัน หรือว่า
ที่นั่น นี่โทรศัพท์หมู่ข้อย ยันอายโทรมา จังไหนก็ไปส่งเขาคืน เขาก็อยากเล่นคือกันเนาะโทรศัพท์เขาหน่อยเดียว
มีแต่ โย่แนวแล้วเนาะ คนเฮาซุมื้อแฮ่งเคยเล่นโทรศัพท์ขาดบ่ได้พี่น้อง
<laughs> โดย
บุญเองนี่เล่นโทรศัพท์นี่ บ่ได้จับโทรศัพท์นี่ ประมาณ5 นาทีนี่แหละบ่ฮอด5 นาทีครับ
โดย
คือถ่ายคลิปก็จับตลอดเนี่ย
โดย
แต่ว่าถ้าจะให้เล่นก็ประมาณถ่ายเวลาถ่ายคลิปหั้นบ่ได้เล่นพี่น้องเอ้ย
โดย
แต่ว่าถ้าอยู่เวลานี่จับโทรศัพท์ตลอดเล่นโทรศัพท์ตลอด
โดย
ก็ย้อนเจ้าแล้วบาดนี้เนาะบ่มีโทรศัพท์ใช้ก็เต็ก เหงาบาดนี้เพิ่น
ยาละ มีก็เหงา
ໂອ້ຍ ອາດຈະແມ່ນມັນຄັກ. ທຸພໍ່ໄປໃສຊະ?
ລາວໄປວຽກ ໄປຢູ່ພຸ້ນ ຂ້ອຍສອງມື້ສາມມື້ນີ້ເຂົາວ່າແຕ່ຊະ ຄລຳ ໄປແລ້ວຈັກໜ້ອຍລົ້ມລົດ ເຂົາເຮັດລະປຶບ.
ຮະ?
ເຂົາເຮັດລະປຶບ.
ເຮັດລະປຶບ. ຢູ່ໃສ?
ຢູ່ພຸ້ນ ຢູ່ບ້ານຫລຸງ.
ເຮັດລະປຶບ. ລະປຶບມັນຄືແບບໃດ?
ຄືແບບຄົນປ່ວຍເດ້ ແບບເຮົາຕ້ອງເຮັດເດ້ ແບບເຮັດບໍ່ແມ່ນວ່າໝົດອ້າຍນ້ອງເຮົາໄປໃສບໍ່ໄດ້ໝົດ ມັນຕົວເອງໄປໄດ້ ອ້າຍນ້ອງເຮົາໄປໃສບໍ່ໄດ້.
ເວົ້າງ່າຍໆຄືພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ. ຍາດຕິພີ່ນ້ອງນີ້ ຖ້າວ່າຄອບຄົວເຈົ້າເຮັດລະປຶບເນາະ.
ໂດຍ.
ຄືພີ່ນ້ອງເຈົ້າຢູ່ບ້ານອື່ນຫຍັງກະຢຸດ ຫ້າມໄປ.
ຢຸດ.
ຄະລຳ.
ຄະລຳ.
ຢ້ານວ່າໄປຫັ້ນໄປນີ້ເນາະ.
ໄປແລ້ວບາງເທື່ອບາດມືບາດຕີນແລ້ວມັນຍາກ ມັນເປັນຫຍັງ ມັນລົ້ມລົດ ແບບມັນເຕືອນ ບາງເທື່ອມັນວ່າ ໂອ້ ເຮົາມາຫຼິ້ນແບບຜີ ແບບເອົາມາຜີໃຫ້ມັນມາເຮືອນນະ ນັ້ນນະ ແບບມັນໃຫ້ມັນມາຫຼິ້ນມາແອ່ນນະ ໃຫ້ມັນດີຂຶ້ນນະ ບັດເບັດນັ້ນມັນກໍເມືອຄືນ ກໍເອົ້າ ເຈົ້າກໍໄປ ໄປສວນໄປໄຮ່ໄດ້. ນັ້ນນະ ແບບຜີມັນເມືອເຮືອນນະ. ມັນເມືອເຮືອນແຫຼະ ຄືຜີເຮົານີ້ເມືອເຮືອນເຮົານີ້ ບັດແລ້ວມັນເມືອ ມັນໄປຫຼິ້ນຢູ່ພຸ້ນ ແລ້ວມັນກໍເມືອຢູ່ເຮືອນເຮົາ ເມືອເຮືອນມັນອີກ ນັ້ນນະ. ເຮົາເຮັດປະປຶບ.
ເຮັດແຕ່ມື້ນີ້ບໍ່? ມື້ນີ້ ມື້ອື່ນ ມື້ຮືເນາະ ສາມມື້ ບໍ່ໄດ້ໄປໃສ ພີ່ນ້ອງ ຄະລຳ. ໃຄດອກ ມັນບໍ່ແມ່ນອາທິດໜ້າເນາະ ອາທິດໜ້ານີ້ບາງເທື່ອຊຸມອ້າຍຊິເຂົ້າໄປນອນປ່າ.
ໂດຍ.
ໄປຕັ້ງແຄມນອນ.
ໂດຍ ໄປ.
ໄປບໍ່?
ໄປ.
ຢາກຫານ້ອງສອນນະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຜູ້ຊ່ຽວຊານ ຜູ້ຄຸ້ນເຄີຍຖິ່ນຖານໃນການໃຊ້ພາສາເນາະ ກໍຊິໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນໄປແປພາສາໃຫ້ເນາະ. ຟັງເບິ່ງນີ້ແຫຼະ ອ້າຍກໍຫາລະດົມຂອງແຈກຂອງແຖມກ່ອນເນາະ ເສື້ອຜ້າໜ້າແພ ເສື້ອມືສົງມືສອງຫຍັງກໍວ່າໄປ.
ເປັນຄົນປ່າບໍ່?
ຮະ?
ຄົນປ່າບໍ່?
ແມ່ນ ເປັນຄົນປ່າເດ້ ເຮັດກັບເຂົ້າກັບນ້ຳແບບນີ້ແຫຼະ ແກງໜອກແກງໜູໄປແຫຼະ ກາງຄືນມາໄປຫາກັນ.
ເປັນຄົນປ່າຫຼືວ່າເປັນຄົນອັນນັ້ນ?
ຄົນປ່າແຫຼະ ນອນປ່າເລີຍເດ້.
ນອນປ່າບໍ່?
ຖືໄຟໂຄມໄຟຫຍັງໄປແລ້ວ ຖືມີດຖືປືນໄປແລ້ວບາດນີ້. ມີບໍ່ປືນ?
ມີ.
ປືນແກັບບໍ່?
ມີ. ປືນແກັບພໍຂ້ອຍໄປເນາະ ຄືຍິງນົກສະບາຍ.
ເອີ.
ຍິງນົກຍິງໜູ ການຄືນ ພໍໄດ້ຕື່ນເຊົ້າມາພໍໄດ້ກິນ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ອາຊີບຢູ່ເຮົາລາວນີ້ມີແຕ່ປືນແກັບໝົດເລີຍ ຄູ່ເຮືອນ. ແບບເຂົາສະບາຍ ເຂົາໄປຢູ່ປ່າເດ້.
ເອີ.
ບາງເທື່ອເຫັນໝູເຫັນອີຫຍັງ ແລ້ວເຂົາຍິງ ແລ້ວເຂົາພໍໄດ້ກິນ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ຢູ່ເຮົາລາວນີ້ແບບນັ້ນເດ້ ຄູ່ຄົນ ບໍ່ແມ່ນວ່າຜູ້ດຽວ.
ເອີ.
ขนาดคนภาษาแบบเจ้ามันยังพบอยู่ปืน
แม่น ไปป่าไปดงเรียป้องกันเลยพี่น้องอะเนาะ
โดยป้องกันชีวิตเฮาเอง
ไว้ อ่า
สมมุติว่าบางเทื่อหมูเอาเห็นหมูมันไล่ใช่ชุมเฮาเอา มันไล่ครับบัดเฮาบ่ได้จับหยังนี่ ตายแล้วเฮาแหละ
ขอที่เวลาเจ้าไปเนี่ยขอสิบ่ไปนำเจ้าข้อยน่ะ
โดย
หรือว่าข้อยสิย่างตามหลังเจ้าเด้อ
โดย
ข้อยบ่ไปลัดได้หน้า วุ่นๆไปลัดทางหน้านู้นไปทางนั้นแล้ว ฟาดยิงไปแล้วตั้ม <laughs> ผู้ถือหนูถือคนข้างหน้า
<laughs> เอ้ยไผสิยิงคนเว้าบ้าเว้า
เอา เอาถือเอาสิยิงหนูแต่ว่ามันบ่ถือหนูไปถือคนเด้
จับ จับ เว้ยคิดแนวนั้น
<laughs> เอา
บ่แม่นง่าย
อืม
อันนั้นตัวตั้งใจอยากยิงหมู
<laughs>
โอ้ไปจับปืนบ่แม่นจับเครื่องเล่น
เอาคือมันผิดพลาดเด้บ่
โอ้ยบ้าเว้า คนอยู่บ้านเฮาบ่เคยเลย
<laughs> บ่
เออ
บ้านข่อยมีได้
เขาต้องเบิ่งหมู่ข้างหน้าหรือว่าสิยิงหนูยิงหยัง
บ้านข่อยนี่มี
อืม
ไปหายิงหนูนำกันนี่ หมู่น่ะลัดข้างนั่นก็ไฟมันบ่เห็นเด้
บ่ ให้ยิงได้คันอยู่ข้างเดียวกันหมดสิยิงอยู่เฮา
อ่า
โตจับปืนแนวนั้นตายหมู่
อ่าแม่นแหละถูกต้อง
บ่ให้ได้บ่ให้ลัดได้ คันลัด
อ่า
คันอยู่เทิงแบบนี้บัดให้ยิงอีก
เด้อ
บัดอยู่ลุ่มแบบนี้บ่ยิงละ
แม่นๆถูกต้องถูกต้อง
แต่ว่าได้หนูแล้วมันสิได้ซำใดถึกหมู่แห่งกว่านั้นอีก
ติดคุกเนาะ
เออ
คือบ้านข่อยนี่
มันสิได้ซำใด
คือบ้านข่อยนี่บ่แม่นบ้านข่อยบ้านใกล้กับบ้านข่อยนะ
อืม
ติดคุกยังบ่ออกอยู่ตอนนี้
อืม
10 ปี ยิง
บ่เห็นสิได้ซำใดนะ
ยิงไปหาหมู่กับหมู่แต่ว่า ยิงบ่ถือหนูไปถือหมู่เด้หมู่รัดข้างนะ
อืม
หมอน่ะตายเลยหมอน่ะ
ตายเลย
อืม
เยอะพยานเด่นนั่น ไปสิไปในนั้นขนาด
อืมบ่ถือ
ไปยิงกลางคืนนี่อยู่ข้างนี้หมดเลย
บ่ถือ
มีแต่จับปืนหมด
บ่ถือไปก็อย่านะปืนเนาะเปลี่ยนใจแล้ว
ซื้อเฮ็ดหยังจังได๋ตายละลาคอยก็ยาก
อืม ถือเอาอันนี้ดีกว่ามานั่งยางกระติกมากระทุนเด้
เอามากระทุนกับธนูคอยไปการ
อ่า อ่าปืนบ่ไปก็อย่า
ปืนมีแต่พ่อค่อยเอาไป
อย่าดีกว่า เปลี่ยนใจละ
ปืนมีแต่พ่อค่อยเอาไป
อืม โอ
ไปกิ้นข้าว
น่ากินเลยพี่น้อยเนาะ
ไป
แกงหนูน่ะ
จัดไป
แกงหนูน่ากินกว่าน้องสอนอีก <laughs>
เวลากินสั่นโทรศัพท์เท่มันแล้ว ตายคอย
วาสนาพี่น้องโทรศัพท์เพ่มัน ฮัลโหล
ไปกินข้าวแล้วบาดนี้
ไปกินกิน
ยังไม่กินแต่เช้า
มื้อนี้อากาศคือฝนสิตกนี่เนาะ ครึมๆพี่น้องเอ้ย โอ้มากินแกงหนูนะน้องสอน จะน้อยจะย่างไปเบิ่งสร้าง สิไปส่งน้ำสร้างก่อน
มาแล้ว
มามามาพี่น้องมา
กินได้ นี่เบิ้งนี่ข้าวนี่
ติ๊บใหญ่เนาะ กินผู้เดียวก็ยากผู้ละกิโลแท้เลย คนผู้เดียวก็กินข้าวเป็นเต็มติ๊บ
กินได้
กิน
แซ่บได้
เฮ็ดเองกินเองพี่น้องเอ้ย โอ้พ่อเมียได้แล้วนี่เนาะเฮ็ดกินก็เป็น เบิ่งร่องกับพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแล้ว
บ่ได้แซ่บมากิน เฮ็ดทั่วทีป
เออว่ะแม่นบ่ตัวแกง แกงเองบ่
ต้มเนาะ
มันคือแซ่บพี่น้องเอ้ย
<laughs>
แม่นบ่แกงเอง บ่พอแกงไว้บ่ยัก
พอเขาให้แล้ว
อืม
เราไปเช้า มึงข้าวแล้วแล้วเขาก็แกงนี่กิน
อืม อืม อืม
กินอาหารแบบนี้สุมีสุขภาพแข็งแรงเดียว
อืม
กินอาหารเผ็ดก็บ่มีหยังก็บ่มีมันบ่แซ่บ
อืม อืม แซ่บๆ อืม
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
อืม
ลืมเลย
เริ่มแล้วข้อยก็
เออหิวข้าว
ฮะ อืม
คืนนี้บ่ได้กินข้าวเลย
อ่า
อยู่พุ่น นอน4 โมง
อืม
นอนอยู่พุ่นเหมือนกัน
อืม
นอนเฝ้าน้ำ
อืม มันเผาน้ำใช่ น้ำยัง
น้ำพี
น้ำผี
ให้พี่กินน้ำเด้อ
<laughs>
เอ้า พี่น้อยยังคันเขาไปส่งข้าวแล้วก็แล้ว
อืม
ยังไปส่งข้าวเด้อ แม่นว่าสิปะเด้อ มันปะแล้วมันสิไปหา เป็นยังเจ้าคือไปส่งข้าวไปส่งน้ำให้คอยกิน
อ๋อ อ่า
คือข้าวแบบนั้นนะ
อืม
ส่งแล้วก็แล้ว
อืม อ่ะ โอ้แซ่บเพียงเหรอ อืม คนยังอยากกินก็เป็น อยากกินก็แซ่บเนาะ
ยาที่ได้ได้
อืม อืม น่ากินนะพี่น้องครับไง เนาะ หางแล้วก็เอาใส่หางกันเนาะ
อืม
ใส่ยังแหน่น้องหัวข่าเนาะ
อืม
ข่าหัวสิไข่บ่
อืม
มันหอมเลยเป็นดับกลิ่นข้าว
เอาไปให้มันข้าวแหละ
อืม
มันจะมีโปรตีน
อืม อืม
ของข้าวบ่ไม่บ่เกิน
<laughs>
บ่ชอบ
อืม เอาครับพี่น้องเดี๋ยวให้น้องสอนกินข้าวกินน้ำกันเด้อครับพี่น้องเด้อเนาะ
โดย
เบิ่งกันสิไปเวียก เบิ่งทั้งสร้างให้เทื่อน้องเจียงก่อนน้องสอนเนาะ
โดย
กินข้าวกันพี่น้องเอ้ย
โดยสบายดีเด้อ
สบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ มามื้อนี้ก็ได้รับข่าวบ่ดี ก็คือโทรศัพท์พี่เสียพี่น้องโทรศัพท์เพ น้องชายเฮา โทรศัพท์ตาย หาคักบาดพี่น้องเอ้ย ฮะขออนุญาตกินข้าวกินน้ำกันได้อพี่น้องเด้อเนาะ ขอเบิ่งคุณขอบใจหลายสิเข้ามารับชมเป็นกำลังใจกับน้องสอนพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ครับ มีรายเสียเงินแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
กินข้าวเด้อมาเด้อ
โทรศัพท์เพเนาะ ฮะอยู่ดีไม่แห้ง
โดย
เบิดสุขุทุกคนพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ลำลาก่อนแล้ว สบายดีเด้อเบิดสุขุทุกคนพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งเนาะ ลองเบิ่งอาทิตย์หน้าก็สิเดินทางเข้าป่า นอนป่านอนดงก่อนพี่น้องเอ้ย อาจจะให้น้องสอนนะไปนำ ไป เพราะว่าเพิ่นฮู้ภาษาได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปบ่อนที่มัน ไกลจากความเจริญเนาะไกลเมือง ไฟฟ้าบ่มี เราต้องเตรียมอุปกรณ์ ที่เราจะไปนอนป่านอนดงเนาะ อย่างเช่นไฟฉายไฟโซลาร์เซลล์ เนาะ เตรียมกาไว้พี่น้องเลยเนาะไปโอเคบ๊ายบายพี่น้องสบายดี